ตังมาด้วยบ่
สตาร์ทไว้ให้แม่มันนี่แหละ
สตาร์ทให้แม่มันเลย
ไม่ตังมาด้วยบ่
แม่สตาร์ทให้แม่มันอะ
สตาร์ทไว้มันร้อนเวลาขึ้นไปจะได้เย็นๆ
เล็ก จอตราตัวรุมถู
มีร่มมาอยู่บ่
นู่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  ถึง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  ดูตะโอ ดูตะโอ แฮะ ตะโอออก
โตเขาซื้อไก่มาไว้ให้หมา ไม่ให้คนกิน
ไม่ท่านไอ้เท่แม่หายแล้วบ่
เออเฮ้ย ป่ะเฮ้ยป่ะเฮ้ย
ไม่สิยาง
แม่จะเก็บปึงโมลูรวืนเบิ่น เย้โอ้ยใหญ่คอ
ดูยุไก่จมูกก็เห็น
นี่ครับพนักงานแจกตั๋วครับ
พ่อ จานอยู่บนรถก็มี ไม่จานกินข้าวนั่นแหละใครไม่รู้ล้างก็ไป
เออโมติเทยเนี่ยนี่ วืนติเทย วืนติเทยอากาเอง
เอากับสร้าง
ใครเป็นไข้ใครไม่สบาย ตอนให้ หายทันที
เพราะมาจากกลุ่มเสี่ยงไม่ใช่บน
เอออาตาลมึงมาจากกลุ่มเสี่ยง
มาใครจะตายก่อนกันมา อยากนะผมดู จะได้รู้ไง
ด้านนึงด้านนี้แหละด้านนี้ด้านนี้ เอาไอ้เนี่ยหนาๆเนี่ยขึ้น เออนั่นแหละขึ้น
ตู้ไม่ทำก๊อกน้ำตรงนี้หนึ่ง ทำก๊อกน้ำน่ะหนึ่ง ฮะ อ๋อ
โอ้รถนั้นมีบ่อน้ำมันเหรอ
ใช่ เฮ้ย น้ำมันถูกไง
ใส่นี่เหรอ นี่การ
บ่อน้ำมัน
กล่อง
ทางนะ ทางนะ ทางอีกสาม
สี่เที่ยวนี่แหละทาง
สามเที่ยวนั่นแหละวิ่งเลยเพราะว่า
เออ ทำไม สามเที่ยวก็สามคันพอดีเลย
นี่เดี๋ยวตรงนี้ไม่เต็มดู
นี่
ตรงนี้ตั้งเยอะนี่ว่าอะไรเนี่ยอ้อมเนี่ย
แถวนี้อีกเนี่ย
ทางเหลือกี่เที่ยว ประมาณสามเที่ยว
สามสี่เที่ยว
ถึงปากเลยเนี่ย
นั่นแหละ
นั่นแหละ
ก็นี่มันเข้าไปในซอกนั่นแหละ
อันนี้มันเทง่าย มันดันง่าย
มะม่วง เพราะมันมีก้อนดันมันอยู่
หินโคตรสวย
ฮะ
เจอหินนี่ดัน
โอ้ย ดูแต่ไอ้ออดตักนี่ปรอกแปรกปรอกแปรกเข้าไปในท่อโอ้เต็มอะ เข้านี่อีก
ใหญ่จังวะ
เต็มเลย ปรุกปรักปรุกปรัก
เอารองเท้ารองได้ด้วย
<coughs>
ถ้าเราทำตะแกรงกันมันก็ดินเข้าไปก็รั่วไม่ได้
แช่หมา
เออว่ะ
วางล้างเขาเมาอ่ะ
อันนี้มันกินมนุษย์เดียว
ล้างออกเยี่ยม
ตู้ไม่ได้โจกข้างล่างบ่ฮะ
เจาะน้ำนะเจาะน้ำออกนะ เจาะลง
ลงได้อยู่
นู่นรถสิบอยอยู่นี่ ตั้งรักน้ำเลย
ไอ้บอยไม่ยอมเจาะ
ไอ้บอยใครไม่มีน้ำใจเดี๋ยวไอ้บอยไปตักมา
เจาะรถยิงไงเหรอ
ตัก5 ถัง
มีน้ำอยู่
ตักใส่ตรงไหน
ฮะก็ไอ้เชียร์มาเลยไม่มีออก 5 ถัง
เลย
เจ้าหมดทุกรูเลยโอ้ย6 ถังโอ้ย
เออพอดีเลยอาบน้ำพอดีเลยพอมาถึงนี่ก็เบิ้ล ยืนได้แล้วเบิ้ลใช่ไหม
เอาเลย
เลย
เลยกลัวไม่อิ่ม
ไอ้เล็กก็วิ่งยาวคนเดียว
ให้พี่คนเดียวเลย
วิ่งคนเดียว
10 เที่ยวเด้อเล็กเอง
20 เที่ยว
เรื่องข้าวน้ำกัน
ไอ้เล็กไอ้เล็กไอ้เล็กเพิ่งได้กี่เที่ยวเอง
เดินกี่ดีปลา
ปล่อยเล็กวิ่งยาวไปเลย
พ่อ
ครบ100 เที่ยวก่อนแล้ว
ไม่ได้จะมาพ่อ
ไม่เคยดีเลยเรื่อง
ครบ100 เที่ยว
บอกเกซีหน่อยเกซี
เลโก้จบเลย
น่ะตรา
มาแล้ว
ได้ยกเกซี่
นะเกซีน่ะ
ขึ้นมานะใครได้ถึงเกซี่เลย
ไหนจากไหน
ลงไปนี่ลงไปเนี่ย
เกซี
ที่ห้าว่างเลยมา
เท่าไหร่แล้วตัว
80
ประมาณ
เออ จะกินข้าวอยู่แล้วยังลุกไปอีกนะครับ ได้เวลาพักเที่ยงครับ
ดูนาฬิกาใช่ไหม
ก็12พักกี่โมง แล้วก็นี่12ก็12อ่ะ ให้เวลา3 นาทีนี่ 12:57เหลือ3 นาทีบ่ายโมงคุณต้องลงงานต่อ
50 กว่าเที่ยว
เออ
น่าจะได้ประมาณ50
เฮ้ยปลาไหลปลาไหลเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดูว่ะ
เฮ้ย
สาดไอ้ธงไอ้ธงเหลือตั้งเยอะ ทางนู้นก็นั่งยอง
ยองเบา
พระต้องไหว้พระได้
แค่70 กว่า
ไอ้ฮอตเรามาจะต้องตัวอยู่ครบเลยได้ เซ็นชื่อกับไอ้อยู่ไอ้นั่นน่ะอะไร
วันนี้ก็กับข้าวก็จะดีหน่อยนะครับมีต้มยายเจ๋วนี่ กับไก่ย่างยายเจ๋ว ของใครปะ
แต่มันกดโอนมั้ง
<coughs>
ใช่กินข้าวน้อยๆกินตีนเยอะๆ
เอ้ยพวกเองออกไปก่อน ก็เองวุ่นเบิ้ล
เอาได้ไง
จะกินหมดเด้อ
เมื่อกี้ก็ 5 นาทีเราก็ได้พูดภาษาไทยแล้วนะครับ ต่อไปนี้เราก็เราจะพูดเป็นภาษากัมพูชาบ้างนะครับ ยังไงก็มือทีมงาน
พูดได้เดี๋ยวโควิดมา
โควิดโมคือตะโมยข้างตุมุเพลาเฮยอ่ะคือตะโมบานเลย
หลอกดาวเหรอ
ดาว
<laughs> พาติเลย <laughs> หลอกด่าผมเหรอ เออยับ
เขาบอกว่า
โอ้ยับติเลย
สีดำ
เออใครใส่เสื้อสีดำอ่ะ โอ้เมียปีเดียเอออเล็กพอกมาเนี่ย
ถ้าผมเป็นนะผมติดจากนี่แหละ
ติดจากใครอาบอยอาบอยเกือบ
เราอยู่บ้านนี่ไม่เคยออกไปไหนหรอก
อุตส่าห์กักตัวใช่ไหม
ใครไปทำงานชั่วโมงลานมันอ่ะ เมื่อวานอ่ะ
อยู่ไหน
ทุกคนอ่ะ
ไม่ได้ไปหนู
เองเดินบิดเสียดาวเออ
ถ้าแกที่อยู่ข้างในอ่ะ
ที่แกถอดเสื้อเดินอ่ะ เออแกเพิ่งไปจากคาเฟ่นั่นน่ะดูอ่ะผม
แกกักตัวแกไปกักตัวในสระน้ำ
เคยเตะปกติเกิดนี่เตะเกิดน้องเดินโมจะออจะออเจเลย แต่เกิดโมปีเขมรเคยเตะเกิดโนห่างเลย
แล้วเราไม่ได้ไปใกล้แกเนาะ
เสียดาวอ่ะ
มาใกล้เรา
เสียดาวเลยนะ
เออ
เสียดาวอ่ะ
คนถอดเสื้อน่ะเห็นไหม
มาจากเวนนะ
เออ
แกไปซื้อมันในเขมร
เราไม่ได้ไปใกล้เขา
ไม่มีกินตีนไก่ไหม
ตีนไก่
เขมรติดแค่ไม่กี่คนเอง
วู้ ตำส้มทำไมขายดีแท้ล่ะ แสดงว่าอร่อยนะนี่
โตโอกินคนเดียวเลยเด้อ
เออบอกห้อง ดูอะ ดูจาน ดูจานคนอื่น ไม่ค่อยมีอะไรดูแต่โออะเนี่ยกลัวคนอื่นแย่งอะดูอะเห็นไหมมีทั้งน่อง มีทั้งเนื้อ ดูอะเท่าแก่กินกระดูกอะ โอ้ไอ้นี่มีแต่น่องมีแต่เนื้อเลย ดู
ตีนให้เท่าแก่อีก
นั่น เอาตีนให้ตะแกอีก โอ้
เขาไม่รักลูกน้องไหมลูกน้อง ไม่กินของลูกน้อง
ตายเลย ให้ตะแกกินตีนตัวเองกินน่องไหมโอ้
เขาอีกเนี่ยเขาอีก
ตะอูไหม
มีอยู่มีอยู่
วันนี้กินตีนไปก่อนนะ ข้าวหมดแล้วครับ
เพิ่มได้เพิ่มได้เพิ่มได้
อันนี้ข้าวเมื่อคืนใช่ไหม ฮะ หุงกี่จาน ไอ้เล็กทำไมผมเองแดงหรืองอกวะ
ไม่ต้องเลยมันต้องกักตัวเลยเนี่ยแหละ
เออเนี่ยนี่ เออเล็ก
ก็เป็น
พอเป็นฝรั่ง ปลา เออเองปลา
ก็เป็นฝรั่ง
อ่ะบอยเองมืดกอเลยเองโหนโหบาย
เออนี่มาจาก
อะ
แพทย์อะ
โอ้พี่เด้
ทำไมพี่
ผลการรายงานของแพทย์อะเขาบอกว่าแอลกอฮอล์สบู่อะ ฆ่าเชื้อไวรัสตัวนี้ได้ บ้านไอ้เล็กไม่มีใครเป็นหรอก
ทำไม
เมาทุกวันเลยจะเป็นได้ไงอะ แอลกอฮอล์หรือซึมเลย
โอ้
ไปตายหมดเลยเชื้อนั่นน่ะ
ไม่ได้ตายย้อนโควิดจะตายย้อนแอลกอฮอล์แล้ว
ตายย้อนเหล้าพอแล้ว
แค่ตี 5ก็ตะโกนหากันแล้ว
เออเราคนร้อยคนร้อย
ตอนแรกก็ไม่ค่อยมีใครออกหรอก พอได้สักพักหนึ่งเอ้ย จะมาจากไหนดอกเรา
โอ้ เดี๋ยวให้คนเขากินเสร็จก่อน เนี่ยตัวสีดำนี่แหละไปกินเนื้ออยู่ในบ้าน
ก่อนหมาค่อยกิน
เด็กไงวันนั้นน่ะโดนหมาเด็กเต็มหมดเลย เรากินเหล้ากินเบียร์เสร็จเรียบร้อยโอ้จะกินข้าวอิ่มๆซะหน่อยนะ จะได้ก่อนนอน พอเข้าไปถึงบ้านอาบน้ำเสร็จฮ่อใครมาเปิดจานเนื้อเหรอ เนื้อย่างกูไปหมดแล้ว เผลอไม่ได้เลยอีดำนี่
หมัดเยอะนะเนี่ยดูดังจังเลย
ฮะ
ไปยัง
โอเคครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ยังไงรอชมคลิปต่อไป สวัสดีครับ